ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เปเป้ TVmafia นะครับ วันนี้ครับ วันที่สองนะครับผม เดือนอะไรวะเนี่ย กรกฎาคม อ่า ครับผม อ่า ครับ ก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกในกลุ่มทุกๆท่านนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ ก็มีสมาชิกในกลุ่มนะครับ ของอาจารย์นนท์ แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์นนท์ด้วยครับ ที่ดึงเข้ากลุ่ม อ่า ขอแนะนำวิธีการใช้งาน bus group ของ Sonic นะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะ ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ต้องไปอัปเดตนะครับ ตัว Sonic ให้มันเป็นเวอร์ชั่น เอ่อ เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า เวอร์ชันหกเดือนสี่นะครับ สองพันสิบหก อ่า ต้องไปอัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันนี้ก่อน อ่า รายละเอียดโปรแกรมนี่ครับ มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ นี่ครับ อัปเดตเดือนหกนะครับ เอ้ย วันที่หกเดือนสี่ สองพันสิบหก นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยต้องไปอัปเดตก่อน มันถึงจะใช้งาน bus group แล้วก็ อี คิว ได้นะครับ มันจะมี อี คิว ให้ปรับ อ่า ตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมไปคืนค่า แล้วก็มาเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม อ่า นะครับ คืนค่ามาตรฐานก่อน โอเค นะครับ อ่า อย่างแรกตอนเนี้ย บางคนอ่ะเปิดมาอาจจะว่าง หรือบางคนเปิดมาอาจจะเลือก เอ่อ อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ก็ให้มาติ๊กตรงช่องออกลำโพงเนี่ย ของ bus group เนี่ยนะครับ เนี่ย ให้มันเป็น เอ่อ driver ของ sound card นั้นๆที่ท่านใช้นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อแรก อ่า นะครับผม อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อ่า แล้วคราวนี้ การใช้งาน bus group มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือ คลิกขวา แล้วก็มาที่แยกช่องเสียง มิดี้ นะครับ นี่ครับ แยกเสียง มิดี้ อ่า แล้วก็มาที่ช่องแยกลำโพง เอ่อ มันไม่ได้คืนค่ามาตรฐาน ตอนแรกเนี่ย คือถ้าเกิดไม่ได้เลือกไว้อะ มันจะเป็นช่องออกลำโพงแบบนี้นะครับผม อ่า มันจะเป็นช่องออกลำโพงแบบนี้ อ่า มันจะเป็นช่องออกลำโพงแบบนี้ ก็คราวเนี้ย เราก็จะเลือกได้ทั้งหมด คือ bus group อ่ะ เขาในโปรแกรมของ Sonic เนี่ย เขาจะมีให้ทั้งหมด สิบหก ช่อง ก็แต่ในแยกเสียง มิดี้ เนี่ย เราจะสามารถเลือกได้แยกอิสระ อ่า ก็คือเราจะเอาไปรวมก็ได้ อย่างตอนเนี้ยที่ผมเลือกไว้อย่างเงี้ย ผมเอาทอมหนึ่งถึงทอมสามเนี่ยไปออก bus group สี่หมด อ่า เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแยกเอาอะไรที่มันคล้ายๆกันน่ะไปรวมไว้ก็ได้นะครับผม วิธีใช้งานก็แค่ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกลงมาที่ bus group แล้วก็ไปสั่งออกว่าจะให้มันออกช่องไหนนะครับ อ่า ไปสั่งออกให้มันออกช่องไหน อย่างอ่าตัวอย่างสมมติมันเป็น อ่า เป็นแบบ sound card ของลำโพงอยู่นะครับ เป็นชื่อ driver ของ sound card ลำโพงที่เราใช้ อ่า เราก็คลิกขวามา อ่า คลิกขวามานะครับ แล้วก็มาเลือกที่แยกเสียง MIDI อ่า แล้วก็มาที่ช่องลำโพง แล้วคราวนี้สมมุติผมจะแยก อ่า ทอมหนึ่งกับทอมสองเนี่ยไปออก bus group หนึ่ง ผมก็จะเลือกนี่ครับคุมแบบนี้ แล้วก็ไปที่ bus group หนึ่งปุ๊บ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า ผมจะเลือก อ่า อ่า กระเดื่องนะครับ ไปออก bus group สอง อ่า ผมก็ติ๊กไปที่ช่อง bus group สอง ผมจะเอา snare ไปออก bus group สาม ผมก็เลือกไปที่ bus group สาม อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ อย่างกีตาร์สด อันนี้คือจะเป็นพวกกีตาร์สด อ่า เราจะให้มันออกไป bus group สิบหกนะครับ bus group สิบหก แยกออกไปห่างๆเลย อ่า อ้าว ทำไมเลือกไม่ได้ เอ่อ กีตาร์สดผมยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวลองอันอื่นนะครับ อ่า แป๊บหนึ่ง อ่า อย่างเบส เบสผมก็ไป bus group อ่า สี่ อ่า โอเค นะครับ เบสไป bus group สี่ อ่า hi-hat ไป bus group ห้า อ่า คราวนี้ อ่า มันก็จะได้เป็นอย่างเงี้ย มันก็จะไปออกที่เราสั่งมันไว้ ก็กดตกลงก่อนนะครับ อ่า แล้วคราวนี้ก็ไปที่แยกเสียง MIDI อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปดูว่ามันมาหรือยังนะครับ ของผมอ่ะมันจะมีอาการ อาการ error นะ สมมุติว่าถ้าเกิดผมเปิดเพลงไปอ่ะ แล้วปรับไปด้วยอ่ะ แล้วกดตกลงปุ๊บ โปรแกรมจะหยุดทำงานแล้วดับไปเลยนะครับ ของผมก็จะเป็นประมาณ เอ่อ เป็นประมาณนี้ อ่า เป็นประมาณ ก็จะเปิดเพลงไป แล้วก็จำไว้ว่าใส่เราส่ง bus group ออกไปช่องไหน แล้วก็มาเลือกที่ อี คิว นะครับ แล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับ มันก็จะปรับได้อิสระ เราก็สามารถฟังไปได้ด้วย แล้วก็ปรับไปได้ด้วยนะครับ อ่า ผมก็จะใช้วิธีการปรับแบบนี้ ส่วนเรื่องการปรับ อี คิว นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ใครอยากได้แบบไหนหรือท่านใดที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็ลองศึกษาวิธีการปรับ อี คิว การปรับความถี่นะครับ ในตารางของ อี คิว นะครับ ส่วนมากเขาจะมีแจกในเว็บอยู่นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณครับ